ตอนนี้คณะพระสงฆ์ก็ได้ เดินทางลงมา พี่น้องตอนนี้ก็มีคุณพี่ยอดได้กางร่มสัพพทน ตอนนี้พี่น้องยังพอมีเวลาร่วมกันบริจาคทรัพย์ถวายพระนะ บริจาคเงินใส่ซองถวายพระนี่ท่านพ่อใส่ซองมาแล้วนี่34 ซองเนี่ยแต่ยังขาดอีกโยมไหม โยมคนไหนอยากจะทำบุญร่วมกับท่านพ่อมาหาผมนี่นะใส่ไปในบาตรเนี่ย <laughs> เอาละตอนนี้ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพ่อ ผอ.ทั้งคู่ครับท่านพ่อ นะ สวัสดีครับเราพระเรื่องทนไหว เดี๋ยวพี่น้องฟังนะ ก็คือให้ กล่าวคำขอขมาเสร็จ นะ พานใส่ขันคุณโอพานใส่ขันเวลาไปด้านซ้ายมือท่านพ่อ เตรียมมาคุณโอ พานที่ใส่ขันนะ ญาติโยมคนไหนยังพอมีเวลานะจะ ถวายพระใส่คนละบาท10 บาทนี่มาหาผมเนี่ยตรงเนี้ย หลังด้านซ้ายมือหลวงปู่รุ่งคนนี้อุ้ยเทพธิบาททำบุญ100 บาทโอ้วัดภูมิกับตชด นานๆจะได้เห็นผมสักทีพี่ ผมไม่ค่อยออกจากวัด <laughs> ตอนนี้พี่น้องนั่งเลยนะด้านโน้นนะพี่ตรงไหนที่นั่งได้ ถ้าผมให้นั่งด้านหน้าแดดจะร้อนพี่น้องนึกถึงหลวงพ่อดีขนอนเดี๋ยวเชิญใครจุดธูปและเทียน ตอนนี้ก็จะขอมอบหมายให้กับคุณพี่วันชัยยิงขนอน
คาราเต้เหรอ กลายเป็นคาราเต้
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับพนมมือนะครับ ท่านที่สวมหมวกนะครับขอความกรุณาถอดหมวกออกด้วยนะครับ
ถอดหมวกแล้วก็ไม่หล่อแล้ว หนังอิงพิงโอ้ยโอ้ย
ตูบตูบเอาไม้ให้หลวงปู่ด้วยตูบ
ของดีจริงๆแต่
ครับทางผู้เชมะ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสักการเรนะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขามาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสี เลนังวิโส